มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2563 เตรียมจัดงานประจำปีเทศกาลตรุษจีนและพิจารณาเลือกตั้งประธานคณะกรรมการมูลนิธิชุดใหม่เนื่องจากชุดปัจจุบันจะครบวาระการดำรงตำแหน่ง 2 ปีที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนายธนกฤต ปิยสิรินันท์ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 คณะกรรมการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการโดยมีระเบียบวาระที่สำคัญเรื่องพิจารณาการจัดงานประจำปีเทศกาลตรุษจีนและเรื่องพิจารณาเลือกตั้งประธานคณะกรรมการมูลนิธิตามข้อบังคับของมูลนิธิโดยมีประธานกิตติมศักดิ์ที่ปรึกษารองประธานเลขาธิการเหรัญญิกคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมต่างๆและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมเรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเพื่อรับรองรายงานการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 2/2563 เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 รวมทั้งเรื่องรับรองฐานะทางการเงินการรับรองงบการเงินบัญชีรายรับรายจ่ายประจำเดือนพฤศจิกายนธันวาคม 2563 เรื่องผลการดำเนินงานของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการตลอดปี 2563 แจ้งรายงานรับส่งผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเรื่องเพื่อพิจารณาเลือกตั้งผู้สอบบัญชีอัตราจ้างตลอดจนเรื่องพิจารณาจัดงานประจำปีเทศกาลตรุษจีนระหว่างวันที่ 12 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2564 และเรื่องพิจารณาเลือกตั้งประธานคณะกรรมการมูลนิธิชุดใหม่เนื่องจากประธานและคณะกรรมการชุดปัจจุบันจะครบวาระการดำรงตำแหน่ง 2 ปีตามข้อบังคับของมูลนิธิดังนั้นจึงต้องมีการเลือกตั้งใหม่โดยมีพลเอกบุญเกิดวาดวารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเป็นประธานในการเลือกตั้งโดยในที่ประชุมมีคณะกรรมการเสนอชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติมาชิงตำแหน่งประธานมูลนิธิจำนวน2ท่านประกอบไปด้วยหมายเลข1นายวิโรจน์เตียวแสงสุขและหมายเลข2นายอเนกพงศ์คูณทรัพย์สินส่วนคณะกรรมการมูลนิธิที่มีสิทธิ์ลงคะแนนในการเลือกตั้งครั้งนี้จำนวน55ท่านซึ่งผลจากการนับคะแนนเป็นเอกฉันท์โดยนายอเนกพงศ์คูณทรัพย์สินได้33คะแนนและนายวิโรจน์เตียวแสงสุขได้21คะแนนมีผู้ไม่ออกเสียง1ท่านจากนั้นพลเอกบุญเกิดวาดวารีประธานในการเลือกตั้งได้พิจารณาประกาศผลให้นายอเนกพงศ์คูณทรัพย์สินดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเป็นคนต่อไป
เบอร์ 1ครับ เบอร์ 1ครับ เบอร์ 2ครับ เบอร์ 2ครับ เบอร์2ครับ33
คน21งดออกเสียง
เบอร์1 21ครับ
คนใหม่ นะครับ ก็ขอบคุณที่ท่านไว้วางใจ ให้ผมมาเป็นดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิร่วมกุศล ก็ผมจะทำงานให้กับมูลนิธิให้ดีที่สุดครับ
มันเป็นของทุกคนนะฮะเราทุกคนต้องให้เกียรติกันแล้วก็ช่วยกันทำ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน